All New Camry เข้าใหม่นะครับผมบอกเลยว่าเข้าใหม่ราคาถูก ราคาถูกกว่าที่คิดแน่นอน คันนี้นะเป็นสีเทานะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมเนททอโต้นะครับคนเดิมเลยเนาะวันนี้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะไปเอามาเองเมื่อวานนะสำหรับตอนนี้นะต้องบอกเลยว่าตัวหน้า All New นะสำหรับ Toyota Camry เรามีเยอะมากๆนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วผมบอกเลยว่าพิเศษสุดคันนี้นะพิเศษสุดๆเลยนะเพิ่งได้ราคามาเมื่อกี้เห็นแล้วช็อกเลยนะเหมือนรถก่อนเปลี่ยนโฉมเลยนะแต่จริงๆคันนี้คือปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนเจ็ดเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นซีดานสปอร์ตของ Toyota Camry นั่นเอง คันนี้เข้ามาใหม่นะครับเราล้างอย่างเดียวนะราคาเสนอขายนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากนะเจ็ดสองเก้า รถเป็นสีเทาแบบนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีนะครับผมบอกเลยว่าสวยสุดนะมาที่นี่ครบจบที่เดียวมีทั้งเบนซินไฮบริดนะ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า ไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมมีหมดนะวันนี้เลือกเอา สองจุดศูนย์ น้องใหม่เพิ่งเข้ามาคันนี้นะครับสีเทานะครับก็ต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า ไฮบริดเหมือนกันหมดนะครับนะแต่ว่าตรงนี้ที่ต่างออกไปสำหรับตัวเบนซินนะถ้าเป็นไฮบริดมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ขึ้นมาอีกสามเส้นแต่พอเป็นเครื่องยนต์เบนซินปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าดวงหลักก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวกันชนนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรสีขาวสีดำสีแดงกันชนก็จะเป็นสีนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวกระจังก็เป็น gloss high black นะครับตัวนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมก็แจ้งเลยนะไอ้รอยพวกนี้นะครับเราเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ส่งมอบลูกค้าสภาพนี้นะนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับด้านหลังสี่จุดคือรถทุกคันนะที่เรามารีวิวก่อนที่เราจะปรับสภาพเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้เห็นว่าเราอ่ะซื้อรถเข้ามาเป็นแบบนี้นะนะรถไม่มีชนนะไม่มีบุบไม่มีเบียดก็จะมีรอยบ้างบางแห่งนะครับเราก็แจ้งชัดเจนนะครับด้านข้างคันนี้ก็ต้องบอกว่าดูบางๆชุดกันชนแน่สนิทเลยนะครับนะล้อก็เป็นล้อตรงรุ่นนะครับของปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับและยางตัวนี้เบิกมาใหม่เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยางปี ยี่สิบสาม เลยยางเบิกใหม่นะครับคุ้มๆคันนี้นะครับนะพอด้านข้างนะพอเป็น Camry แล้วนะครับแน่นอนกระจกมองข้างมันปรับพับไฟฟ้าออโต้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มตัวระบบ blind spot เข้ามานะครับให้เหมาะสมกับสมฐานะกับ Camry แล้วกันนะกุญแจ smart keyless ครบสองดอกคันนี้นะครับเมื่อวานก็ขับมาช่วงเย็นละนะก็โอเคนะขับดีแอร์เย็นนะครับเครื่องทรงเครื่องเสียงทุกอย่างดีหมดเบาะไม่มีฉีกขาดเลยเบาะสวยภายในสวยคันนี้นะครับเป็นซีดานทรงสปอร์ตนะครับเรียบหรูแบบนี้ นะครับดิสเบรกสี่ล้อยางด้านหลังก็ปียี่สิบสามเหมือนกันนะครับช่วงล่าง Camry เนี่ยถือว่าออกแบบมาเป็นพิเศษนะเหมาะมากๆนะครับสำหรับ คือจริงๆ ไม่ว่าจะใช้เดินทางไกลข้ามจังหวัด หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G แล้วก็ ด้วย body ด้วยภายในอ่ะรถมันดูแบบเออดูดีแล้วก็นั่งสบายไม่เมื่อยนะครับ ด้านหลัง นะมันก็ จะต่างจากตัวไฮบริดนิดหน่อยนะครับ ต่างจากตัวไฮบริดนิดหน่อย ก็จะเป็นตรงนี้ ถ้ารถเบนซิน ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นรถไฮบริดตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตรงนี้จะเป็นโครเมียม นะครับ และโลโก้ก็จะเป็นลายไฮบริดแต่ตรงนี้เป็นเบนซินเนาะแล้วไฟท้ายก็จะเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แต่แค่พอเป็นไฮบริดเลนด้านในเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไฮบริดทั้งหมด นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด diffuser สีดำนะครับ ไฟทับทิมมีให้ครบนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบค้ำโช้คแบบนี้นะครับ มันจะเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ มันจะมีแรงดึงแรงหน่วงไว้ นะครับนะรถข้างในนี่เดิมหมดนะครับ กว้างด้วยคันนี้นะ เดี๋ยวดูเครื่องมือยางอะไหล่แป๊บ นะครับนี่รถเพิ่งซื้อเข้ามาดูนะครับ เนียนไหมครับ เนียนกริปคันนี้นะ ดูโครงสร้างดิ เม็ดองเม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวเดิมครบนะครับ อันนี้รถเราเพิ่งซื้อนะ นะครับ เราล้างแต่ข้างนอกนะ ข้างในเราไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย แต่เราเห็นเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนครบนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ ใครต้องการรถสวยๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นะครับ หรือว่าจะมาดูรถก็ติดต่อเข้ามานะ เรามี location อะไรให้เรียบร้อย บริษัทติดถนนใหญ่นะครับ ดูรถทดลองขับจองจัดไฟแนนซ์บริการได้หมดนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ ภายใน สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ แทบไม่ต่างอะไรกับไฮบริดเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวเบาะเนี่ย เป็นเบาะหนังเดียวกัน ลายเดียวกัน นะครับ มีที่ล็อกคาร์ซีทอะไรให้เรียบร้อย เพียงแต่ว่า สองจุดศูนย์ ตัว G จะได้เป็นที่เท้าแขน ธรรมดานะเหมือนตัว สองจุดศูนย์ ไฮบริดธรรมดานะถ้าเป็นตัวพรีเมียมตรงนี้มันจะเป็นที่ control ตรงนี้มันจะเป็นที่ control นะครับ นะที่วางแก้วน้ำเขาจะอยู่ด้านหน้าแต่อันนี้ที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับม่านหลังไฟฟ้ามีให้นะครับคันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ เก้า ใบนะครับมีแอร์ตอนสองมาให้เรียบร้อย ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยตัวนี้มีให้ครบ นะครับ นะคันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สังเกตนะ รถที่เราซื้อมานะ เป็นรถปลดประจำการหน่วยงานนะ พวกคอนโซลคอนโซลทุกอย่างเนี่ยใหม่มาก นะมันจะใหม่แบบใหม่เอี่ยมหมดเลยอะ ใหม่ทุกอย่าง นะครับใหม่หมด นะรถจะใช้งานแบบดูออกอะว่ามันไม่ใช่แบบรถที่ใช้งานหนัก นะครับมันอาจจะเลขไมล์ขยับสูงเพราะว่าเป็นรถที่เขาขับใช้งานแต่เขาอะจะดูแลรักษารถอย่างดีเพราะว่ารถพวกนี้จะเข้าศูนย์ตลอด นะพวกหน้าจงหน้าจอเนี่ยตรงเนี้ย ปกติมันจะเป็นรอยง่ายมากเลยนะไอ้ตรงสีดำเงาเนี่ยแต่คันนี้ดูสิ เนียนกริบ นะครับหน้าจอก็เป็นทัชสกรีน นะครับก็มีกล้องมีแอร์อะไรให้เรียบร้อยเนี่ย มีกงมีกล้องนะกล้องก็เลือกโหมดการดูได้ว่าจะใช้แบบไหน นะครับเอาตามถนัดเลยนะครับแล้วก็แอร์ก็จะเป็น dual zone นะครับมีไล่ฝ้าหน้าหลังให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็พวกนี้จะเป็นทัชสกรีนทั้งหมด นะบลูทูธ เอ เอ็ม เอ เอ็ม USB เนี่ยแล้วก็ ใช้สายพวก Apple CarPlay อะไรพวกนี้ก็เสียบได้ นะครับ นะคันนี้ก็มีระบบอำนวยความสะดวกการขับขี่ก็จะมีตัว เอ่อ Cruise Control นะครับมี Cruise Control ให้แล้วก็มี Blind Spot ให้ นะครับตัวระบบ อาร์ ซี ที เอ เนี่ยมันเปิดไว้อยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปิดมันนะครับ มีล็อกความเร็วให้ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้ พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็กระจกตัดแสงออโต้อยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับแล้วก็มีกล้องมาให้อะไรเรียบร้อยทุกอย่างจากโรงงานนะเดิมหมดนะครับที่วางแขนที่เท้าแขนขนาดใหญ่เบาะไฟฟ้าคู่หน้า power outlet wireless charge มีให้ครบหมดนะไฟตรง ambient light มีให้หมดนะครับคันนี้ถือว่าราคาถูกนะเจ็ดสองเก้านะครับ เจ็ดสองเก้า รถสวยๆแบบนี้นะ Memory Seat สองจุดกระจกออโต้สี่บาน Memory Seat สองจุดนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นะคันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ต้องการนะก็จับก็จองมาก่อนได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเจ็ดสองเก้าถือว่าเบามากเลยนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นพันหมื่นสองประมาณหมื่นสองหมื่นสามอ่ะประมาณนี้นะไม่เกิน นะครับแล้วดูโครงสร้างนะครับดูเป็นไง อันนี้ขอภายในรถยังไม่ได้ล้างแต่เราให้ดูโครงสร้างเดิม นะครับมันมีแถบเขียวๆอยู่นะแต่มันกลืนกับสีรถไป นะครับ นะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเห็นได้เลยนะเดิม นะครับฝากระโปรงดูดีน็อตไม่มีแกะ นะครับตัวบนตัวล่างเนี่ยแก้ม ไอ้นี่ไม่แกะไอ้นี่ไม่แกะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสบายแล้วนะสวยนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมครบ นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นตัว สองจุดศูนย์ ดี วี ดี ไอ ดับเบิลยู นะครับที่มันเป็นตัวดูโอหัวฉีดนั่นเอง นะครับมันถูกพัฒนามาจากตัว ดี โฟร์ เอส นะครับก็อย่างนี้ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับก็นำมารีวิวก่อนปรับสภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยราคาสองด้วย body นะครับแล้วได้ปีด้วยนะ ปีสิบแปด สิบเก้าพวกนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้นก็ สองจุดสี่เก้า นะครับถ้าผ่อนนานสุดดอกเบี้ยแพงสุดนะ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า เองนะผ่อนแปดปีเจ็ดปีนะแปดสิบสี่งวดดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเก้า เองนะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า นะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยใครสนใจ Toyota Camry คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เนาะแล้วก็มาดูรถทดลองขับกันได้นะ Camry สวยๆแบบนี้นะครับรอ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสทอโต้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ